สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้วเด็กเสรีพิศุทธ์บี้ประยุทธ์ ปรับอนุพงษ์ออก หมดเวลานั่งหล่อ ไม่เคยเห็นหัว นางสาวนภาพร เพ็ชรจินดา สสบัญชีรายชื่อ พรรคเสรีรวมไทย ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กแสดงความเห็นในการปรับคณะรัฐมนตรี หรือครม.โดยระบุว่าพลเอกประยุทธ์ควรปรับรัฐมนตรีโลกลืมออกไป เพราะไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอัน และควรเปลี่ยนตัวมท.1 ได้แล้ว เพราะไม่เคยทำอะไรเพื่อพัฒนาการปกครองส่วนท้องถิ่นเลย เห็นว่าการปรับครม.ที่กำลังจะเกิดขึ้น เป็นโอกาสสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์แล้ว ว่าจะปรับเพื่อตอบสนองความต้องการของสสในพรรครัฐบาล หรือจะปรับเพื่อเอาคนดีมีฝีมือเข้ามาแก้ปัญหาประเทศ ถ้าจะปรับเพื่อเล่นเก้าอี้ดนตรีในหมู่พรรคร่วมรัฐบาล ก็เชื่อว่ารัฐบาลชุดนี้คงอยู่ได้อีกไม่นาน เพราะแค่เห็นรายชื่อบุคคลที่จะเข้ามาแทนแล้ว ชาวบ้านได้แต่ส่ายหน้า เพราะไม่มีประวัติผลงานอะไรให้เชื่อถือได้เลยคนที่ควรจะถูกปรับออกไปก็อย่างเช่นพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ซึ่งมีหน้าที่ดูแลทุกสุขประชาชน แต่เราแทบไม่เคยเห็นมท.1 ลงพื้นที่เลย โดยเฉพาะในจังหวัดที่ชาวบ้านเดือดร้อนจากโควิด เห็นแต่ผู้ว่าลงไปช่วยจนติดเชื้อ นอกจากเรื่ององค์การทหารผ่านศึก รับงานขุดลอกคูคลอง หรือซอยงานขุดลอกคูคลอง ให้เหลือโครงการละไม่เกิน 500,000 บาท เพื่อหลบเลี่ยงการประมูล เราเคยเห็นผลงานอะไรของเขาอีกบ้าง แค่เป็นพี่น้องสามปอ ก็นั่งหล่อในคลองหลอดได้ถึง7ปี แต่ไม่เคยทำอะไรให้กับปกครองท้องถิ่นเลย นอกจากจับพวกเขาแช่แข็งตอนยึดอำนาจ รัฐมนตรีหลายคนในครม.ชุดนี้ โลกลืม ไม่เคยปรากฏเป็นข่าว ไม่มีผลงานใดๆให้จับต้องได้ นอกจากมีข่าวว่าชอบมุดไปบ้านพักบ้านป่ารอยต่อเป็นประจำ อย่างอื่นก็ไม่เห็นมีผลงานอะไรให้ชาวบ้านพูดถึง หรือหลายคนมีบาดแผลจากการถูกอภิปราย แต่ชี้แจงอะไรไม่ได้ และกำลังจะถูกฝ่ายค้านร้องไปยังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.ดังนั้นพลเอกประยุทธ์ควรถือโอกาสปรับคนเหล่านี้ออกไป ไม่ใช่ไปฟังแต่เสียงกลุ่มก๊วนในพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งจะทำให้อายุของรัฐบาลนั้นสั้นลงไปทุกที ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ